สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนเปิดในหน้า 136 นะคะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะในหน่วยที่ 7 เรื่องคำคล้องจอง เพื่อนพ้องคำขวัญค่ะ พร้อมแล้วเปิดหนังสือและดูไปพร้อมๆคุณครูเลยค่ะ วันนี้ขอให้นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะคะ เพราะว่าเรื่องคำคล้องจองเป็นเรื่องที่ยากมากเลย คำคล้องจองนะคะ หมายถึงอะไรคำคล้องจองคือคำที่ใช้สระเดียวกัน และมีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน แต่มีพยัญชนะต้นต่างกัน สรุปก็คือคำคล้องจองนะคะ ถ้าจะคล้องจองกันก็ต่อเมื่อใช้สระเดียวกัน แล้วก็ตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันนะคะ เราเริ่มดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันก่อนคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ ในหนังสือนักเรียนดูตามครูเลยนะคะ มีคำว่า กระจก นกบิน ยินดี ปรีดา ฟ้าใส ใบบัว หนูนา ปลากัด พัดลม อมยิ้ม นิ่มนวล ชวนฝัน ถ้านักเรียนดูในหนังสือนะคะ จะมีเส้นโยงระหว่างคำสองคำเป็นเส้นสีฟ้า ในขณะที่ในคลิปคุณครูทำเส้นสีแดงให้เห็นว่ามันชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้นักเรียนดูในคลิปนะคะ ในคลิปนะคะ กระจกกับนกบิน จะมีเส้นโยงระหว่างคำว่าจกกับนก และคุณครูก็มีกอไก่ข้างบน หมายความว่าสองคำนี้ใช้ตัวสะกดในมาตราเดียวกันก็คือมาตราแม่กกนั่นก็คือกอไก่ด้วยกันนะคะ แล้วก็สระคุณครูยังไม่ได้เขียนในนี้ สระก็คือสระโอโอได้ยังไงก็ในเมื่อเราสะกดนะคะ แต่ละคำจะได้สระโอ จอโอกอจก นอโอกอนกคำนี้ก็เลยคล้องจองกัน เพราะใช้สระเดียวกันและใช้มาตราตัวสะกดเดียวกันค่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งนะคะ คือคำว่า นกบิน ยินดี บิน มีเส้นเชื่อมโยงกับคำว่ายิน และบนสีแดงนะคะ คุณครูก็ได้เขียนนะว่าสระอิกับนอหนูสองคำนี้ใช้สระเดียวกันคือสระอิ และมาตราเดียวกันคือมาตราแม่กนหรือนอหนูนั่นเอง นักเรียนพอจะเข้าใจได้ไหมคะ คุณครูคิดว่านักเรียนเข้าใจแล้วเนาะ ยินดี ปรีดา ดีกับปรี ดากับฟ้า ใสกับใบ อ่านออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ สระเดียวกันเลย แล้วก็มาตราตัวสะกดเดียวกันเลย โอเคนะคะ ผ่านไปได้ไหมเอ่ยคำคล้องจองสองพยางค์ ต่อมาจะเป็นตัวอย่างคำคล้องจองสามพยางค์นะคะ นาฬิกา ภาษาไทย ใฝ่ธรรมะ ประสบการณ์ งานมากมาย ไม้บรรทัด คัดลายมือ ซื้อเสื้อผ้า มายากล ชนชาติไทย เช่นเดียวกันนะคะ คุณครูจะใช้เส้นเชื่อมระหว่างคำคือสีแดงนะคะ นาฬิกาดูคำท้ายคือคำว่ากา ภาษาไทยดูคำต้นนะคะ คือคำว่าพา ดูพยางค์ท้ายกับพยางค์แรกระหว่างคำนะคะ กากับพาคือสระเดียวกันคือสระอา คำนี้ไม่มีตัวสะกด ไทยกับใฝ่ก็คือสระไอ จะไอไม้ม้วนหรือไอไม้มลายก็ได้ เพราะทั้งคู่ก็อ่านเป็นไอนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับคำคล้องจองสองพยางค์เลยค่ะ ลงท้ายด้วยสระอะไร หรือลงท้ายด้วยตัวสะกดอะไรก็ต้องขึ้นต้นด้วยสระนั้นนะคะ มะกับประออกเสียงเหมือนกันเลย การกับงานเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นคำคล้องจองสี่พยางค์ค่ะ เช่นเดียวกันคุณครูใช้เส้นสีแดงเชื่อมระหว่างคำพยางค์สุดท้ายของคำหน้ากับพยางค์แรกของคำหลังนะคะ คนไทยใจดี ดีเชื่อมคล้องจองกับคำว่ามี มีน้ำใจมาก มากไปเจอกับอยาก อยากไปเที่ยวป่า ป่าไปเจอกับอา อากาศสดชื่น ทรัพย์สิน เงินทอง ทองไปเจอกับของ ของใช้ในบ้าน บ้านไปเจอกับร้าน ร้านขายหนังสือ สือไปเจอกับถือ ถือของมากมาย นักเรียนพอจะเข้าใจได้แล้วนะคะ อย่าลืมว่าคำคล้องจองจะคล้องจองได้ก็ต่อเมื่อใช้สระเดียวกัน แล้วก็มาตราตัวสะกดเดียวกันค่ะ หลังจากที่เราพอจะทำความเข้าใจกับคำคล้องจองแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมนำเข้าสู่การเรียน ซึ่งอยู่ในหน้า 135 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำที่กำหนดให้ลงในช่องว่างให้คล้องจองกัน เติมคำนะคะที่กำหนดให้ลงในช่องว่างให้คล้องจองกันนะคะ โดยที่มีคำให้เราเติมทั้งหมด 10 คำด้วยกัน มีคำว่า โรงเรียน เรียน ลงท้ายด้วยเรียนนะคะ สงสัย ข้าวต้ม สีแดง จุดพลุ ศาลเสื่อ ใยบัว ขรุขระ ขับรถ มาตรา นักเรียนดูในหนังสือนะคะ ในหน้า 135 นักเรียนดูข้อ 1 ค่ะ คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างในคลิปนะคะ นักเรียนดูข้อ 1 ตามคุณครูนะคะ ข้อ 1 เขาให้คำว่า นิทาน แล้วก็ให้ช่องว่างไว้ แล้วก็เชื่อถือ นักเรียนคิดว่า นิทาน แล้วก็เชื่อถือตรงกลางต้องเป็นคำว่าอะไร เรามาดูว่านิทาน ทอ อานอ ทานนะคะ ข้อไหนที่ใช้สระอา แล้วก็ลงท้ายด้วยแม่กนบ้างคะ คุณครูเจอแล้วนะคะ ทาน ออกเสียงเหมือนกับคำว่าสารค่ะ และเพราะว่าอะไร เพราะว่าคำว่าสาร แล้วก็มีเสือข้างหลัง เสื่อ สระเอือค่ะ สระเอือก็ไปคล้องจองกับคำว่าเชื่อ คำนี้ก็เลยได้คำว่า นิทาน ศาลเสื่อ แล้วก็เชื่อถือค่ะ ข้อ 1 นักเรียนเติมไปได้เลยค่ะ วิธีการส่งงานของงานนี้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ย้ำนะคะ ส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเท่านั้น ห้ามใครไปแขวนไว้ในโน้ตนะคะ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์หรือเขียนชื่อนามสกุล ชั้น แล้วก็เลขที่ทุกครั้งนะคะ แล้วก็คุณครูจะเริ่มตรวจงานในเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปค่ะ บางคนก็ตรวจดึกๆหน่อยนะคะ อย่าว่ากันนะ คุณครูขอให้นักเรียนทำงานอย่างตั้งใจนะคะ มีสมาธิ ไม่เข้าใจข้อไหนอย่างไรถามคุณครูได้ และเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบของเราก่อนส่งให้คุณครูทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ